สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทดลองที่ หนึ่งร้อยห้า โอ้ยไม่ใช่นะ นี่คือการรีวิวหนังนะครับ ที่เป็นหนัง Netflix กับ GDH นะฮะ โคกันเป็นครั้งแรกนะครับ แบบเป็นทางการที่แบบว่าหนังไม่ต้องฉายโรงละมาฉายใน Netflix เลย เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วย ตอนนี้ก็เลยถือว่าเหมาะมากที่จะมีหนังไทยสักเรื่องหนึ่งฉายใน Netflix นะฮะ อ่ะ เรามาพูดกันเลยนะครับ แบบย่อมๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะค่อยขยายความนะ หนังเรื่องนี้ชื่อว่า Ghost Lab ฮะ ฉีกกฏทดลองผีเป็นผลงานการกำกับของพี่ก๊อฟปวีณนะฮะ ภูริจิตปัญญานะฮะ เป็นผู้กำกับเรื่อง Body ศพสิบเก้า รักเจ็ดปีดีเจ็ดหนนะฮะ แล้วก็สี่แพร่งห้าแพร่งอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าเขาก็ห่างหายจากการทำหนังที่เป็นหนังแบบหนังเดี่ยวๆ ยาวๆอย่างเงี้ยเหมือนตอน Body ศพไปนานเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาของพี่ก๊อฟอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยที่รอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มทางโปรดักชันมากๆนะ ถือว่าเป็นงานที่ฉีกกฎฉีกขนบธรรมเนียมหนังผีหนังผีไทยอะไรเงี้ย คือแทบมันจะเป็นแบบไซไฟอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าถามว่ามันเป็นไซไฟแบบเต็มสูบไหมก็ไม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไมนะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย ในเรื่องเราจะจะเราจะเห็นว่าตัวแสดงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคุณหมอสองท่านนะฮะ หมอพร้อมมากเลยที่อยากจะพิสูจน์เรื่องราวของผีนะ ที่อยากจะพิสูจน์ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะฮะ ซึ่งมันก็จะเห็นว่าในแต่ละขั้นที่เขาจะต้องพิสูจน์เนี่ย มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องแลกมาด้วย และมันก็จะเต็มไปด้วยความแบบเอ่อดาวความสงสงสัยในตัวเอง สงสัยในสิ่งที่มันกำลังแบบเกิดขึ้นทฤษฎีหรืออะไรต่างๆที่กำลังพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนตอนหลังก็กำลังคิดว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าที่จะต้องแลกไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของอ่านั่นแหละครับนายแพทย์สองคนนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับทฤษฎีที่จะมาเอาเรื่องของแบบวิทยาศาสตร์ เอาเรื่องของแบบปรากฏการณ์อะไรต่างๆเข้ามานะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นผู้ค้นพบทฤษฎีคนใหม่ของโลกอะไรคล้ายๆเหมือนเป็นพวกอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นพวกแบบเรียกได้ว่าเป็น wannabe อ่ะนะฮะ wannabe อยากจะเป็นแบบศาสดาของโลกในเรื่องของแบบเรื่องผีอ่ะนะฮะแต่ว่าทีนี้เราก็จะพบว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นในการที่จะไปถึงตรงนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็มีหลายๆอย่างที่จะต้องแบบว่าต้องผ่านนะแต่ว่าตัวหนังเนี่ยก็ถือว่า เริ่มต้นด้วยคอนเซปต์ไอเดียที่น่าสนใจมากเพราะว่าเราไม่เคยเห็นเลยที่แบบว่าคือผีมันก็จะเป็นแบบเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ซะเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่านี่เราจะพูดถึงผีที่แบบเป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ซะส่วนใหญ่นะครับคือแทบจะไม่มีความเป็นไสยศาสตร์เลยไม่มีพระมาสวดมาอะไรเลยนะฮะคือเรียกได้ว่าเป็นแบบเป็นหนังที่นั่นแหละนะครับคือเริ่มต้นด้วยคำถามนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นการใช้ไอเดียที่น่าสนใจเพราะว่าตั้งคำถามว่าเฮ้ยคุณจะหยุดความสงสัยของคุณต่อสิ่งลี้ลับได้ด้วยแบบได้ด้วยจริงๆเหรอนะฮะหรือว่าคุณจะต้องทุ่มเททุกสรรพกำลังทุกๆอย่างจนคุณได้คำตอบมาแล้วถ้าคุณไม่ได้คำตอบมาถ้าคุณจะต้องตายเพื่อแลกกับคำตอบนั้นคุณจะยอมหรือเปล่าเออนะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หนังพยายามจะ เล่นกับคนดูนะครับในฐานะที่แบบตั้งข้อสงสัยคือเรียกได้ว่าสิ่งที่ตัวละครในหนังทำเนี่ยมันก็ถือว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะมีความแรงมีความดุดันมีความแบบ ท้าทายต่อทุกสิ่งอย่างนะฮะเรียกได้ว่าแบบ หิวแสง <laughs> แต่ว่ามันจะถึงขั้นไหนอ่ะคุณก็ต้องไปดูเอาเองนะแต่ว่าเรียกได้ว่าเขาจะไปถึงคำตอบนั้นเขาจะไปเห็น ท้ายที่สุดที่สิ้นสุดของคำตอบอย่างที่เขาต้องการหรือเปล่าอะไรเงี้ยผลลัพธ์ของการทดลองเนี่ยเขาได้บทสรุปอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูกันแต่ว่า ตัวหนังเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัว production ตัว art di ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเด่นแต่ว่าปัญหาก็มีเหมือนกันครับคือในแง่ของการดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเรารู้สึกว่าตัวเรื่องของเรื่องเนี้ยด้วยความที่ว่าไอเดียมันค่อนข้างที่จะเฉียบคมอะนะแบบค่อนข้างที่จะขายพอสมควรเลยฉะนั้นช่วงเริ่มต้นเริ่มแรกหรืออะไรต่างๆก็ถือว่าดำเนินเรื่องออกมาได้แบบโอ้โหโอ้โหว้าวว้าวกับคอนเซ็ปต์อะไรของมันนะแต่ว่าพอไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมันก็มีแบบจุดที่สะดุดเราเหมือนกันนะครับแล้วก็แบบบางทีมันก็จะมีเรื่องอะไรที่มันมีความเซอร์เซอร์มีความเหนือจริงมีความหลายๆอย่างที่แบบเราก็รู้สึกว่าจะให้ดูเพลินก็ดูได้นะแต่ว่ามันเหมือนกับเราอ่ะเป็น outsider คือเราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นเหมือนผู้ร่วมทดลองเข้าไปในนั้นน่ะนะเราเป็นเหมือนคนดูที่จะดูสองคนนี้เขาเล่นบ้าอะไรกันก็ไม่รู้นะผ่านอัศจรรย์ที่แบบเราจะดูเขาอยู่ไกลๆดูห่างๆอย่างห่วงๆจนเรารู้สึกว่าพอเรายิ่งดูเข้าไปเราก็ยังยิ่งรู้สึกว่าเออพวกมึงนี่เตลิดไปกันไกลมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแล้วเอ่อพอมันไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็โอเคโอเค โอเคก็ไปถึงตรงนั้นก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ นั่นแหละ part ของความเป็นดราม่าที่เขาพยายามจะเล่นหรือว่าความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยผมว่ามัน รวมถึงแรงจูงใจหรือว่าความสมจริงบางอย่างที่มันจะต้องแบบว่า เกิดขึ้นกับตัว character หนึ่งของเรื่องนะที่จะเป็นจุดเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะรู้สึกว่าอืมมันมันมันมากพอหรือยังนะอะไรเงี้ยคือคือคือเราอะสงสัยนิดนึงอะตรงที่ถ้าใครที่ดูแล้วนะก็จะอ่านเราจะเริ่มเข้าเนื้อเรื่องแล้วนะฉะนั้นใครที่ยังไม่ดูหยุดคลิปตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับไปดูก่อนนะไปดูก่อนอ่าอย่างที่ผมบอกคือเรื่องนี้ production ดีงามแน่ๆนะครับ production อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหดูจัดตรงจัดเต็มนะแต่ว่าอย่างที่บอกผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องหรือว่าเอ็นบางส่วนบางอย่างที่อยู่ในเรื่องเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมาคุยกันเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะได้ว่าบางคนแบบก็ยังแบบคือคือผมอ่ะนั่งไถไถ news feed ของไอ้ Twitter ดูนะก็มีหลายคนที่เขียนว่าอีหยังวะอีหยังวะอีหยังวะนะฮะคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่ามันจบแบบห้วนเกินไปนะเรื่องนี้ข้อเสียของมันคือจบห้วนไปหน่อยมันน่าจะหาทางลงให้สวยกว่านี้สักนิดนึงอ่ะเออนะเพราะช่วงครึ่งแรกก็ถือว่าก็ทำออกมาได้ใช้ได้ประมาณนึงเลยทีเดียวถึงแม้ว่ากลางเรื่องมันก็จะเริ่มมีความ drop ๆอยู่บ้างแล้วก็ ที่อย่างหนึ่งที่จะต้องบอก คือไอพาริสเนี่ย นะ spoil ไปเลยก็ได้นะใครใครไม่ใครไม่ดูปิดเลยนะปิดปิดเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะ <laughs> ห้ามมาโทษกันนะโอเคคือไอพาริสเนี่ยตอนที่เขาเป็นผีเนี่ย ยังเป็นผีที่หล่อเลยอะ <laughs> คือคือเป็นผีออกมายังหล่อเลยอ่ะมันดูหล่อมากกว่าน่ากลัว ถึงแม้ว่าจะมีการ makeup ซะแบบดูแบบเออดูเหี้ยมอยู่อยู่พอตัวนะฮะแต่ก็นั่นแหละเป็นตัวละครที่ผมก็สงสัยนะไอพาริสเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าคือเขาอ่ะเออ มาแบบโอเคนึกจะแบบว่าโอเคฉันจะต้องสู้เพื่อการทดลองถึงแม้ว่าจะต้องยอมแลกชีวิตตายแม่งเลยอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีก็ตายแบบง่ายๆเลยแล้วก็ หลังจากนั้นอ่ะกลายเป็นว่าตัวเองเป็นคนแบบกลับลำอยากจะให้การทดลองนี้หยุดเพียงแค่นี้โอเคเราอาจจะเข้าใจได้ว่า ตัวละครเนี่ยเขาก็จะเห็นถึงความสูญเสียบางอย่างแล้วก็ตัวตัวไอตัวนั่นแหละตัวกล้าใช่ไหมตัวกล้าที่นั่นแหละที่ไอพาริสรับบทเขาก็ตายไปอ่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ เออมันเหมือนกับเขาอ่ะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วไงเออเขาเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วแล้วก็เขาก็เลยแบบได้แต่เป็นผู้ผู้เฝ้ามองอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าพยายามจะส่งสารอะไรกลับมาได้ซึ่งผมก็ชอบไอเดียคอนเซ็ปต์ที่แบบเรื่องพลังนะที่ที่แบบอยู่ดีๆต้องมีความห่วงความแค้นอะไรเงี้ยเออคิดได้ยังไงวะนี่ที่แบบลากคนออกมาจากการตายได้อะไรเงี้ยจะโดดตึกก็ไม่โดดอะไรเงี้ยนะฮะแต่นั่นแหละนั่นก็เป็นปัญหาเหมือนกันตรงที่ว่าแล้วแล้วยังไงต่อเออมันมันเหมือนกับสุดท้ายเนี่ย ในฐานะคนดูเราไม่ได้รู้คำตอบจริงๆของตัวโลกหลังทำความตายเลยว่ามันสุดท้ายมันมีมันมีแบบไหนมันยังไงไอ้ชายหาดโอเคเราอาจจะเห็นชายหาดในช่วงท้ายเรื่องอะเนาะซึ่งโอเคผมว่ามันก็น่ารักดีที่จะเห็นแบบภาพที่สองคนนี้อยู่ในโลกคู่ขนานที่มัน parallel กันแล้วก็เห็นเขาประสบความสำเร็จในการค้นพบไอ้ทฤษฎีนี้แล้วก็แบบได้ไปอยู่ในนิตยสารในนิตยสารดังของโลกที่เขาอยากจะขึ้นนะนะขึ้นหน้าปกคู่กันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า เออคือคือคือผมว่า moment ที่ดีที่สุดของของเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครของไอพาริสนั่นก็ต่อเนี่ยนะไปไปมาๆนี่มันแอบแอบอีกนิดนึงจะเป็นหนังวายแล้วนะ <laughs> เออคือมันเป็นหนังคู่หูนะฮะเออคือมันเป็นหนังแบบค้นหาความคำตอบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราก็รู้สึกว่ามันก็มี moment แบบเออจิ้นจิ้นหรือว่าช่วงนี้เราดูเยอะวะ <laughs> ก็ก็โอเคเราเราเรารู้สึกว่ามันมันก็พอดูได้แบบเพลินๆในในส่วนนั้นนะนะแต่ว่าปัญหาคือหนังมันพยายามจะเล่นท่าดราม่าอะไรอย่างเงี้ยในบางส่วนอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าอย่างเช่นตัวละครที่เป็นเอ่อ อ่าตัวตัวนางเอกอ่ะเออนะฮะจะจะเรียกว่านางเอกได้ไหมอ่ะก็ก็เป็นแฟนของตัวกล้านะครับก็คือเรารู้สึกว่าเขาก็แบบ มันคือคือแต่ละคนเนี่ยนักแสดงเนี่ยก็ก็เล่นแบบเออเขาก็มี วิถีทางในการเล่นของเขาอะเนาะถึงแม้ว่าบางคนอาจจะดูเล่นใหญ่เล่นอมทุกข์เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นบทบาทของเขาแต่ว่าแต่ว่าพอมันเป็นแบบซีนที่มันจะไปทางดราม่าเราเราว่ามันเป็นที่บทละมั้งที่แบบเหมือนกับเรา พอมันปูทางมัน มันปูแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันเล่นได้มากกว่านี้นิดนิดนึงอ่ะมันถึงจะแบบโดยเฉพาะบทกับการเล่าเรื่องมั้งเราว่าเราว่าจังหวะตัดต่ออาจจะยังแบบอาจจะยังคมได้มากกว่านี้คือถ้ามันคมกว่านี้สักนิดนึงอ่ะในการเหลาจังหวะโดยเฉพาะช่วงท้ายๆอ่ะ เออโดยเฉพาะการลงลงท้ายตอนจบอ่ะเราว่ามันแบบ มันจบอย่างเงี้ยคนดูทั่วไปก็จะแบบ what the <laughs> อ้าวเออทำไมจบอย่างนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ นะครับแต่ก็แต่ก็ถือว่าเป็นการฉีกกฎนะเออ GDH ไม่ค่อยเห็นจบอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ถือว่าเป็นการถือว่าเป็นการแบบไอ้นี่โอเคคือคือคือถ้าพูดตรงๆเรารู้สึกว่ามันก็ยังดีกว่าไอ้หนังอย่างเพื่อนที่ระลึกกันเลยเนี่ยเออไอ้เรื่องนั้นคือเรารู้สึกว่าเราไม่ซื้ออะไรเลยแต่ว่าเรื่องนี้อย่างน้อยอ่ะ มันมีข้อดีที่ไอเดียของมันอ่ะไอเดียของมันก็ถือว่าใช้ได้นะฮะรู้สึกว่าเป็นคนคิดก็คือคนคิดก็คือพี่เต๋อกับพี่เต๋อนวพลด้วยนะกับพี่ก๊อฟปวีณนะซึ่งเริ่มต้นคอนเซปต์มาได้ได้อย่างน่าสนใจเปิดประเด็นคำถามออกมาเรื่องโลกหลังความตายด้วยการพิสูจน์กฎบางอย่างทางวิทยาศาสตร์แล้วก็การทดลองอะไรเงี้ยแล้วก็เออมันมีคำหนึ่งที่เราชอบคือผีร่วมร่วมทดลองคือคือต้องเอาผีมาเป็นผู้ร่วมทดลองด้วยอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผีที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ยอ่ะเราจะไปรู้จักเราจะมาพามาทดลองได้ไงงั้นก็ต้องเป็นผีที่รู้จักงั้นเราก็ต้องกลายเป็นผีก่อนเราใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องเป็นผีอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเรารู้สึกว่าเหตุผลการตายของสองคนนี้มันจะดูแบบง่ายมากเลยอ่ะคืออีกนิดนึงก็คือตายเลยอะไรเงี้ย แต่ก็โอเคเราก็ยังดีว่าเห็นซีนที่ต่อพยายามจะฆ่าตัวตายแต่ว่าก็ยังแบบยังฆ่าไม่ได้เนาะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าหนังพอแบบนิดนึงก็ยิงปืนนิดนึงก็แบบ ลั่นไกกันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ เออก็รู้สึกว่าเออตัวละครมันดูแบบสุดโต่งจังหวะอะไรเงี้ยใช่ไหมเออในในหนังมันก็จะมีแบบในซีนที่อยู่ในห้องทดลองลับของเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยหนังก็มีเรื่องทาง production อะไรต่างๆอาจจะไม่ได้เห็น location เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะฮะสำหรับเรื่องนี้แต่ถามว่าผมอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับตอนที่พี่ก๊อฟทำบอดี้ศพสิบเก้าอ่ะเรารู้สึกว่าเรื่องนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าพอมาดูในปีหลังๆมันจะมีอะไรที่ประดักประเดิดแล้วก็ดูมีความขาดขาดเกินๆอยู่บ้างนะ หรือหรือหรืออยู่หลายๆส่วนเลยแหละแต่ว่า ตอนที่ผมดูครั้งแรกอ่ะผมจำได้ว่าผมค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆกับตอนที่บอดี้ศพสิบเก้าออกมาถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ดูในโรงนะแล้วตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหเป็นหนังไทยที่ทะเยอทะยานมากๆเลยซึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อดีของตัวพี่ก๊อฟอ่ะพี่ก๊อฟเขาเป็นผู้กำกับที่มีความเนิร์ด มีความแบบ ชอบเล่นอะไรที่แบบว่าเออมีความแฟน fanboy มีความเป็นแบบ ใช่ไหมพยายามเล่นอะไรที่มันมีความแหกๆอยู่อะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เห็นความทะเยอทะยานตรงนั้นอยู่บ้างแต่ว่าก็แอบเสียดายเหมือนกันรู้สึกว่าเอออยากจะเห็นสิ่งนั้นในเรื่องนี้มากกว่านี้อ่ะความแบบความเนิร์ดของพี่พี่ก๊อฟอ่ะนะฮะ แต่อาจจะเป็นเพราะด้วยทรงของหนังด้วยมั้งมันอาจจะไม่ได้เปิดประตูให้สามารถทำอะไรได้แบบมากขนาดนั้นในการแบบเล่นมุมกล้องเล่นอะไรต่างๆ คืออย่างอย่างน้อยอะบอดี้ศพมันยังมีเรื่องของ character มีการหักมุมมีการอะไรที่เรารู้สึกว่า เออมัน มันดูแล้วแบบเออชลสิทธิ์เป็นใครวะใครคือดากันไอ้ใครคือไอ้นะ ไม่ใช่ดากันดาเขาชื่ออะไรนะดาราลายเออเรายังจำได้เลยเออมันยังอยู่ในแบบอยู่ในหัวเราอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ถามว่าสิ่งที่น่าจดจำมีประโยคอะไรที่น่าจดจำมันก็ก็ไม่มีนะครับเออพูดตรงๆว่าไม่มีบทพูดอะไรที่น่าจดจำเลยสักอย่างแต่ว่าเอ่อถามว่ามันก็มีซีนที่น่าสนใจอยู่บ้างอย่างซีนตอนที่ลิฟต์ตกเนี่ย คือด้วยความที่ว่าผมเคยมีประสบการณ์ลิฟต์ดับอยู่ในนั้นจริงแล้วก็ตอนที่ลิฟต์เปิดแล้วมันก็แบบ มันมันมันแบบมันไม่เท่ากันอ่ะเออมันไม่ได้อยู่ตรงพื้นแล้วเราต้องปีนขึ้นมาออกมานิดนึงแล้วแล้วมันก็น่ากลัวจริงแล้วเราแบบเห็นตอนที่มันลิฟต์มันก็จะลงไปแล้วอีกขาเนี่ยมันก็ขาต่อมันจะ โดนประตูลิฟต์หนีบอะไรเงี้ยเลยคือเราแบบ โอ้โหเราชอบซีนอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าเป็นซีนที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมเลยทีเดียวแล้วก็ตอนที่เออ นั่นแหละตอนที่จะมีการฉากผลักตกลงไปลงแล้วอีกโคมไฟใหญ่ๆก็ตกลงมาอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันก็มีความถ่ายแบบการถ่ายทำภาพที่ค่อนข้างที่จะดูแบบเออมีความ production ซี จี อะไรเงี้ยเออคือพี่พี่ก๊อฟปวีนเนี่ยจะมาพร้อมกับ ซี จี แกเป็นคนที่แบบว่านะจะมาพร้อมกับงาน visual ซี จี ต่างๆซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่า ก็ไม่ค่อยบ่อยนะฮะที่จะเห็นผู้กำกับไทยที่จะเห็นแบบภาพเชิง visual ได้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 เฉียบขาดแบบนี้นะฮะเอ่อ เอ่อโอเคสิ่งที่จำได้อย่างหนึ่งคือรถเข็น <laughs> ฉากรถเข็นคือคือคือแล้วยังไงอะไรเงี้ย <laughs> คือมึงมาดูหลอนดีแล้วสุดท้ายก็แล้วยังไงอะไรก็รู้สึกว่าจริงๆน่าจะขยี้สักนิดนึงว่าเออมันจะน่ากลัวกว่านี้ได้เปล่าวะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นซีนจำที่แบบโหรถเข็นนี่ยังดูน่ากลัวเลยอันนี้คือเกือบๆเนี่ยพอสำหรับผมผมรู้สึกว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะไม่รู้เพื่อนๆคิดเหมือนกันป่ะนะเออ มีอะไรอีกวะที่ที่จะพูดได้ก็ รวมๆแล้วเนี่ยเออช่วงท้ายอ่ะ ไอฉากดราม่าหรือฉาก อะไรต่างๆอ่ะเออมันมันก็มีความเป็น friendship อยู่เหมือนกันอ่ะเราก็เข้าใจอ๋อฉากปั๊มหัวใจฉากปั๊มหัวใจ ต่อขึ้นมาอีกทีนึงอ่ะ เอออันนี้ก็รู้สึกว่าเออก็ก็แอบหักมุมดีเหมือนกันนะว่าสุดท้ายคนที่ช่วยชีวิตก็เป็นเพื่อนมันแต่ประเด็นคืออ้าวแล้วทำไมเพื่อนมันต้องทำร้ายมันขนาดนั้นนะโอเครู้ว่าว่าว่าเพื่อนไอตัวต้องต่อมันอาจจะแบบจะไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับแฟนมันใช่ไหมแล้วอ้าวแต่ว่ามึงต้องการที่จะค้นพบอี อีศักยภาพของอีความเป็นผีนี่ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยก็เลยมันมันก็เลยมีความขัดกันตรงเนี้ยว่าสุดท้ายอ่ะแกแกต้องการที่จะยังไงแกต้องการแกยอมแลกเพื่อฆ่าตัวตายแล้วแต่ว่าแกแบบ แกกลับห่วงทุกอย่างเลยโอเคมันก็เลยกลายเป็นแบบ อ่าสมการของพลังอ่ะก็คือห่วงใช่ไหมกับแค้นอะไรเงี้ยที่เขาเขียนไว้อ่ะนะว่าเป็นที่มาของการที่ทำให้มีพลังซึ่งน้องต่อเขาก็พยายามจะพิสูจน์ว่าโอเคนี่ไงกำลังพยายามจะทำสิ่งนี้เพื่อให้แกมีพลังกลับมาแล้วมาสื่อสารกันเนี่ยแต่นี่ก็กลายเป็นว่าแบบก็แค้นจริงก็ห่วงจริงอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบเป็นการทำร้ายเพื่อนกันซะงั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะแบบ แล้วแต่ว่ามันก็แป่งๆเหมือนกันนะดูแล้วมันก็อาจจะงงๆนิดนึงอ่ะนะฮะในส่วนเนี้ยดูแล้วแบบอ่ะกูกูไม่รู้ว่ากูจะรู้สึกยังไงหรือว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้จะโกรธจะเสียใจตามหรือว่าจะเออเห็นใจหรือจะยังไงดีมันเหมือนกับเราก็แอบสับสนไปด้วยแล้วว่าน้องต่อเองก็ก็สับสนอ่ะ <laughs> แต่น้องเขาเล่นเล่นแบบเออเขาก็มีมาตรฐานทางการแสดงที่น่าสนใจนะน้องต่อเนี่ยคือเขาอยู่ในบทบาทอะไรอ่ะเขาสามารถไปได้สุดในบทบาทนั้นๆแล้วก็สามารถเปลี่ยน character ได้คือจะเป็นเด็กออทิสติกก็ได้เป็นหมอเหมือนคุณนายอีเจใน Doctor Prisoner เลยก็ได้อีกนิดนึง look เขาก็จะได้ feeling ประมาณนั้นแล้วและที่สำคัญคือใน One for the Road เนี่ยเขาก็จะเป็นอีก look นึงเลยนะเออซึ่งผมมีโอกาสได้ดูแล้วแบบบอกเลยว่าแบบ เป็นหนังที่ดีงามมากๆเรื่องนั้นนะครับอืมสำหรับผมนะผมชอบมาก ไม่รู้ว่าคนที่จะได้เห็นตัวเต็มออกมาเนี่ยจะได้เห็นคัดเดียวกับผมเปล่าเพราะว่าเห็นพี่บาสบอกว่าจะเหลาให้สั้นลงนะคือไม่อยากให้สั้นเลยเรื่องนั้นนะอืมนะฮะแต่เรื่องนี้ก็ไม่ถึงสองชั่วโมงเรื่องนี้ก็ประมาณประมาณเอ่อ หนึ่งจุดห้าเก้าห้าแปด นาทีนะฮะก็ถือว่า เอ่อยาวพอสมควรเอ่อแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันมีช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันแอบแอบแอบอืดอยู่บ้างเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าหนังมันจะดำเนินเรื่องแบบไปข้างหน้าตลอดแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมีฉากแบบหน่วงๆ เราอยู่เหมือนกันอะเออบอกไม่ถูกนะครับก็ถึงบอกว่ามันมันมันแอบมีปัญหาตอนลำดับเรื่อง โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังอะเออ ทั้งที่ผมก็บอกว่าเออครึ่งแรกผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจูนตัวเองติดหรือเปล่าแต่พอครึ่งหลังอะมันมันจะมีช่วงนึงที่เหมือนกับมันกำลังจะเริ่มโอเคละ แล้วอยู่ดีๆมันก็ reject ผมอีกทีหนึ่งอะเออนะฮะแต่มันก็ไม่ได้ reject แบบ หลุดออกไปเลยนะคือมันมีบางคนที่หลุดออกไปเลยแต่ว่าครับสำหรับผมผมก็พยายามเข้าใจนะก็เออพอเข้าใจได้แต่แค่รู้สึกว่าเออเคพอดูจบมันก็แบบ ก็ถือว่าเป็นหนังที่ดูได้เพลินๆเรื่องนึงก็ไม่ได้ถือว่าเป็นหนังที่ไม่ดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ในความคาดหวังนะด้วยความที่ว่าเป็นฟอร์มเราก็อาจจะคาดหวังมากกว่านี้สักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าฮะแล้วก็เอ่อด้วยตัวคุณภาพทาง production เนี่ยก็ถือว่าก็เป็นงาน production เอ่ยอะไรเอ่ยที่ดูแล้วก็โอเคดูถือว่าเป็น production แบบระดับ Netflix เลยถือว่าไม่อายเขาที่จะไปฉายต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่า อันเนี้ยผมก็ต้อง คิดเลยว่าแบบคือเราว่าคนทำก็อาจจะคิดมาประมาณนึงแล้วว่าพอโยนแบบนี้ออกมาด้วยตอนจบเป็นแบบเนี้ยก็คงเป็นการโยน เหมือนกันโยนหัวก้อย <laughs> แบบที่ตัวละครโยนเหรียญกันนะเออว่าสุดท้ายอ่ะก็คือเดิมพันเลยว่ามันจะออกหัวออกก้อยฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าบางคนก็ออกหัวบางคนก็ออกก้อยนะครับฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่จะมีบางคนที่อาจจะแบบเหวอหรือว่าร้องว่าอีหยังวะอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ต้องไปดูกันเอาเองนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าคุณจะออกหัวหรือออกก้อยนะฮะนะครับตอนนี้หมอพร้อมแล้วครับใน Netflix นะฮะผีก็พร้อมนะฮะจะดูดูไปดูกันว่าหมอเนี่ยอยากจะเจอผีเนี่ยเขาจะทำยังไงเขาถึงเจอผีได้แล้วผีเหล่านั้นเป็นใครเป็นยังไงบ้างนะฮะจริงๆอ่ะไม่รู้นะผมคิดแบบขำๆนะทำไมแบบน่าจะมี story ที่กับผีอะไรบางอย่างมากกว่านี้แล้วแบบเออมีมี something ที่แบบ เออบอกไม่ถูกอ่ะ รู้สึกว่าถ้าแบบเขาสามารถผูกเรื่องแบบคนกับผีแล้วก็มีความ relate อะไรบางอย่างได้เออซึ่งเขาก็ผูกนี่หว่าเพราะว่าตัวละครหนึ่งก็เป็นผีใช่ไหมแต่แบบ เออเหมือนกับเรายัง มันยังมันยัง หรือว่าเรายังไม่ได้เข้าไปในโลก มากขนาดนั้นคือเขาบอกว่าการที่เขาได้เจอผีมันคือการเปิดประตูจักรวาลเลยแต่สำหรับเราอะ ประตูของคนดูอะมันยังแบบว่ามันเหมือนกับแค่แง้มๆอะแล้วเราก็แค่แบบเอาตาโผล่ไปดูว่าอืมมันมีอะไรบ้างนะอะไรเงี้ยก็โอเคน่าสนใจไอเดียน่าสนใจแต่ว่า พอจะเข้าไปอะมันเหมือนกับเรายัง เข้าไปได้ไม่ถึงใน ใจกลางของ ห้องนี้อะอะไรเงี้ยนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นห้องทดลองที่ มีความแปลกมีความสดแต่ว่ามันยังไม่ได้สามารถเข้าไปนั่งอยู่ในใจเราได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีไม่มีคุณภาพไม่ใช่ว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ยนะฮะมันก็เป็นหนังที่สามารถดูได้เพลินๆดูได้แบบก็ไปขบคิดอะไรกันได้ถามว่าเขาก็มีการดีไซน์ฉากออกมาได้ โอเคเลยแหละนะแต่ว่า ก็ ก็ถือว่าดูได้แบบ เพลินๆพอประมาณมากกว่านะครับ คือคือถ้าไม่ได้ดูแล้วแบบ seriously มากๆอ่ะคุณก็อาจจะสนุกกับมันได้ไม่ยากนัก อ่าแต่ว่าแล้วตอนจบจริงๆมันก็จบได้ได้ลงตัวของมันแล้วล่ะแต่แค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังอะไรกับมันหรือว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าเออคุณอยากจะดูอะไรสักอย่างนึงที่แบบว่ามันมีแบบมีคำตอบอ่ะ <laughs> เพราะว่าหนังมันมากันด้วยคำถามเยอะมากเลยนะมันมีคำถามนั่นคำถามนี่มันตั้งข้อสงสัยให้คนดูเต็มไปหมดเลยทั้งโปสเตอร์ทั้ง teaser ทั้งแบบว่าอะไรต่างๆ Easter egg ต่างๆมากมายที่มันมาด้วยคำถามมากมายฉะนั้นคนดูที่เข้ามาดูเขาก็หวังคำตอบเนี่ยว่าโอเคเขามาเรื่องนี้เขาจะได้เห็นคำตอบอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเนี่ยหนังมันก็เลยเหมือนกับสุดท้ายมันก็ play safe อะก็คือ โยนด้วยคำถามต่อไปอะไรก็เป็นการหินหินต่อไป อืมโดยที่อาจจะยังไม่ได้แบบมีการขยี้ อะไรมากขนาดนั้นก็คือขยี้เท่าที่เห็นในหนังอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็ถือว่าก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็อาจจะยังแบบสำหรับคนดูบางคนหรือว่าตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันน่าจะ ได้อีกอะได้อีกกว่านี้สักนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะอืมก็เลยรู้สึกว่า พี่ก๊อฟเองเนี่ย ผลงานที่ผมประทับใจก็น่าจะเป็นบอดี้ศพแล้วก็ห้าแพร่งตอนเหล่าชะโอนของพี่ก๊อฟอันนั้นถือว่าดีงามมากไม่ยาวไม่สั้นเกินไป นะครับ อ่าโอเค แต่ anyway ก็ก็ก็ชื่นชมว่าอย่างน้อยเนี่ย Netflix ก็มีงานที่แบบกับ GDH สักทีเนาะอะไรเงี้ยที่แบบว่าแบบ co กันเต็มๆก็หวังว่าจะมีการ co กันอย่างนี้ต่อไปนะฮะก็ถือว่าเป็นหนังอ้อที่สำคัญที่ต้องชมอีกอย่างนึงคือระบบเสียงเนี่ยเขาบอกว่า surround เจ็ดจุดหนึ่ง เป็นเรื่องแรกที่ทำแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง ในประเทศไทยแล้วมั้งครับฉะนั้นถ้าใครมีลำโพงดีๆเนี่ยก็สามารถเปิดเหมือนกับลำโพงโรงหนังเลยก็ได้แต่เผอิญว่าเครื่องทีวีผมก็ได้ประมาณนึงแต่ผมก็พอสัมผัสได้ว่าเออมีการ mix เสียงออกมาได้น่าสนใจฉะนั้นในแง่ของคุณภาพทาง production เนี่ยก็ถือว่าก็ไว้วางใจได้เพราะว่าเป็นระดับ GDH ผสมกับ Netflix นะฮะฉะนั้นก็อ่าโอเคแหละนะก็ทำโดยจอขว้างฟิล์มด้วยก็ถือว่าเป็นอ่าผู้เชี่ยวชาญด้าน production อยู่แล้วนะครับเหมือนกับเรื่องอื่นๆของ GDH ที่มักจะอ่าได้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับในแง่ทุนสร้างในแง่อะไรเนี่ยคือไม่ต้องไม่ต้องกลัวเขาละเขาเต็มที่เขาจัดเต็ม กลายเป็นหนังทั้งเรื่องความยาวเกือบสองชั่วโมงเนี่ย จะทำให้ว้าวด้วยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นโจทย์หนึ่งที่เป็นคำถามของคนดูว่ามันก็ไม่ง่ายซะทีเดียวมันก็คือการทดลองฉะนั้นหนังเรื่องนี้ let's say ว่ามันก็คือการทดลองอีกหนึ่งการทดลองต่อให้มันจะไปไม่ถึงฝั่งฝันหรือต่อให้มันจะไปไม่สำเร็จหรือว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันสำเร็จอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนจริงแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างน้อยการที่มันได้มีการทดลองสักครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วว่าเอออย่างน้อยหนังไทยก็ไม่ได้อยู่ในกรอบเดิมๆเนาะเขาก็พยายามจะก้าวข้ามอะไรบางอย่างพยายามจะก้าวหามิติอะไรใหม่ๆไม่ว่ามันจะ work ไม่ work แต่อย่างน้อยคนทำกล้าทำเนี่ยแล้วเราก็เป็นคนดูแล้วก็ ก็คิดว่า ก็พร้อมที่จะสนับสนุนคอนเทนต์ที่ดีๆต่อไปคอนเทนต์ที่พยายามแบบกล้านำเสนออะไรใหม่ๆหรือว่ากล้าคิดกล้าทำอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าอ่ะเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ที่พยายามที่จะเอาตัวเองออกจากลูปเดิมๆนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าโอ้โหไปถึงจุดใหม่แล้วมันโอ้โหมันสดมันว้าวขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็พาตัวเองไปสู่การทดลองอีกการทดลองหนึ่งที่มันก็ได้คำตอบที่หลากหลายนะครับก็อยู่ที่ผู้ชมนะฉะนั้นก็ไปชมกันนะครับไปชมกันมีใน Netflix แล้วนะครับวันนี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ใครที่รู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างชอบไม่ชอบก็มาคอมเมนต์กันได้มารีวิวกันได้นะครับผมผมก็จะลองอ่านแล้วก็อาจจะมีการตอบคอมเมนต์บ้างถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเม้นต์ของเรานะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของเราไม่ต้องเชื่อนะแค่ฟังอย่างเดียวก็พอนะครับแล้วก็ไปดูกันนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแค่ในฐานะคนดูคนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ <laughs> ไม่กล้าพูดอะไรเยอะด้วยเพราะว่าคนคนแถวนี้ทั้งนั้นเลย <laughs> นะฮะก็พี่ก๊อฟก็เป็นพี่ผมอีกคนหนึ่งที่ผมนับถือแกนะครับเพราะว่าแบบผมก็มีโอกาสได้เรียนคลาสเล็กๆของพี่ก๊อฟนะฮะตั้งแต่อายุสิบห้าปีนะฮะก็ถือว่ายาวนานมากที่เห็นเจอนี่การทำหนังของพี่ก๊อฟนะก็ดีใจด้วยครับพี่ก๊อฟที่ผมเชื่อว่าพี่น่าจะมาดูไลฟ์ผมฉะนั้นก็ดีใจด้วยครับที่หนังออกมานะก็หวังว่าหนังอย่างน้อยเนี่ยก็จะไปสู่สายตาประชาชนคนทั่วโลกนะฮะกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศนะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ Netflix ก็ได้ส่งผลงานดีๆที่เป็น Netflix Original เป็น Original Content ของประเทศไทยนะฮะอ่ะโอเคครับใครที่คิดยังไงก็อย่าลืมติชมกันนะครับก็ก็อย่างที่บอกผมก็มีทั้งติทั้งชมนะครับในในฐานะคนดูนะในฐานะคนดูฉะนั้นก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันนะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ก็ appreciate กับผลงาน GDH อีกครั้งหนึ่งนะก็รอชมผลงานของพี่โต้งบ้างหวังว่าจะได้ชมในปีนี้ The Medium นะครับหวังว่าจะได้ชมกันในโรงด้วยสำหรับเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ส่วนบุพเพก็อันนี้ก็ whatever เลย <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็ใครที่ชอบช่องผมหรือว่าชอบมาฟังรีวิวอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe นะ Big NapatT Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับก็จะมีรีวิวมาพูดคุยหรือว่าแม้กระทั่ง reaction หนัง reaction ซีรีส์หรือรีวิวซีรีส์ก็จะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับถ้ามีโอกาสนะวันนี้ผมเจองานเครียดๆมาเยอะแยะเลยนะมาเจอหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหนังที่ให้ความบันเทิงผมได้พอประมาณเลยทีเดียวนะครับโอเคก็แล้วพบกันใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่กับไลฟ์ต่อไปของผมนะครับวันนี้รู้สึกยังไงกับหนัง Ghost Lab บ้างนะครับก็มาคอมเมนต์กันนะครับส่วนหมอพร้อมเนี่ยในแอปพลิเคชันก็ทำใจต่อไปครับมาดูหมอใน Ghost Lab ดีกว่านะครับผมแต่เพราะว่าตอนนี้หมอสองคนนี้เขาพร้อมที่จะให้ทุกคนได้พิสูจน์พร้อมๆกันแล้วนะโอเคครับผมแล้วพบกันในไลฟ์ต่อไปครับวันนี้ไปกันครับสวัสดีครับ